ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับบ่าวสนลำเพลิน Official รายงานตัวนะครับผม สวัสดียามเช้าๆที่สำนักงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงยามเช้าๆครับผมบรรยากาศดีมากๆ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับผมตอนนี้ครับผมบรรยากาศครับ ตะเวนกำลังจะขึ้นเด้อนี่ครับ ตอนเช้าๆที่สำนักงานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ก็มีแต่ ชุดอาจารย์นักดนตรีรถแห่อยู่นะครับ เสดิร์ดแบนด์เขาพักอยู่ที่บุรีรัมย์ครับอาจารย์นักดนตรีครับผม บรรยากาศเช้าๆก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ครับ ครับ เมื่อวานก็ยกเสาเอกเสาโทเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่หอพักแดนเซอร์กับห้องซ้อมอาจารย์นักดนตรีนะครับผม นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆก็ลักษณะแบบนี้นะครับน้ำค้างลงทั้งคืนเลยครับผม อากาศเย็นแล้วครับ ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วครับผม คืนนี้ผมก็จะเดินทางลงกรุงเทพนะครับเสดิร์ดแบนด์เล่นอยู่ที่ ร้านอาหารสยามภูไทยครับเกษตรนวมินทร์นะครับผม ครับผม ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ก็ลงเสาไปเรียอันที่เรียบร้อยแล้วครับผม ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ห้องซ้อมอาจารย์นักดนตรีนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็น หอพักแดนเซอร์หลังใหม่นะครับผมเพิ่งขึ้นใหม่ครับผม นี่ครับเมื่อวานลง ยกเสาเอกเสาโทเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วก็ เท footing เทเสา เทคานนี่ครับผม เป็นที่อันเรียบร้อยแล้วครับ ไม่เท่าไหร่ก็ เสร็จ นี่นะครับ เสา เอกเสาโทครับผม ครับ วานก็ทำวิธี เป็นอันที่เรียบร้อยครับผม ไปรายงานสดๆจากที่สถานที่ก่อสร้างเลยนะครับผม นี่ครับ ครับ ด้านหลังส่วนด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม เป็นห้องน้ำ ครับครับรถตู้ผมจอดอยู่นู่นครับนู่นสองคันของเสด็จแบน คันนึงเป็นของอุ๋งอิงครับ แล้วคันใหม่ล่าสุดก็มาแล้วครับนู่นครับจอด นู่นครับ คันนั้นก็จะไปเข้าไป ห้องไปร้านแต่ง VIP ก่อนครับค่อยเอามาใช้ครับผม บรรยากาศดีมากครับเช้าๆที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมบรรยากาศดีจริงๆครับ เย็นสบายครับแต่กลางวันเริ่มจะร้อนนะครับผม ครับผม นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ประมาณ 9:30 นผมต้องไปที่ศูนย์โตโยต้ารถเข้าไปถ่ายน้ำมันเครื่องครับ นี่นะครับ แบบบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม แบบหอพักครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ รถแห่จอดเต็มเลยครับ พรุ่งนี้รถแห่มีงานครับผมวันนี้รถแห่ยังไม่มีงานครับ ส่วนนี้ก็เป็นห้องซ้อมอาจารย์นักดนตรีนะครับผม งานก่อสร้างห้องซ้อมดนตรี หอกจเกื้อกูลครับผม นี่ครับ ครับผม เช้ามาก็มีแต่ความเงียบเหงามีแต่นกเสียงนกเสียงกาเนาะ ต่างจังหวัดนะครับนี่อยู่นอกหมู่บ้านเขาเลยนะครับผมสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ครับรถตู้คันใหม่เพิ่งมาเมื่อวานนี้ครับ เลิกงามยามดีครับ ครับ ตู้คันใหม่ครับผม นี่เพิ่งมาเมื่อวานมันหมาดเลยครับผม ครับ ครับผม นี่ครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดติดตามด้วยนะครับ บ่าวสน ลำเพลิน Official ฝากกดติดตามช่องหน่อยนะครับ